สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะมีคอร์สของความเป็นผู้นำนะครับคอร์สของ leadership เข้ามาเยอะนะครับ ก็เลย มีคนถามนะครับว่าที่ตอนนี้ลักษณะการทำงานของตัวเราเนี่ยในฐานะผู้นำเนี่ยมีรูปแบบการทำงานแบบไหนนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะครับลองให้สำรวจตัวเองดูนะครับว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้นำแบบไหนเป็นผู้นำที่แบบทำงานเป็นทีมหรือเปล่า หรือเป็นผู้นำที่เป็นลักษณะแบบทำงานคนเดียวหรือเปล่านะครับ อันนี้อ้างอิงนะครับ ขออ้างอิงตามทฤษฎีของเบลบินนะครับ ตอนปี 1993 นะครับ เขาได้เปรียบเทียบนะครับ ผู้นำแบบการทำงานคนเดียวกับผู้นำแบบทำงานเป็นทีมเนี่ย เอาไว้นะครับ นี้เรามาดูนะครับ และลองเช็คตัวเองด้วยว่าตัวเราเป็นแบบนี้หรือเปล่า หรือเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะครับ อันแรกเลยนะครับผู้นำทีมแบบทำงานคนเดียวนะครับ ลองเช็คดูนะครับว่าตัวเราเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ แสดงบทบาทไม่จำกัดนะครับ แล้วก็แทรกแซงงานทุกเรื่อง นะครับ ตัวที่2 พยายามให้ลูกน้องคอยตามนะครับ กฎเกณฑ์ที่ตัวเรานั้นตั้งไว้ นะครับ เราเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ ตัวที่3นะครับ ชอบการประจบสอพอนะครับ เคยไปถามนะคนที่เป็นหัวหน้าและผู้นำเนี่ยเขาบอก บางคนบอกไม่ชอบประจบสอพอบางคนก็บอกว่าชอบไอ้คนไม่ชอบเราพอเข้าใจได้ แต่คนที่ชอบก็บอกว่าอ๋อชอบให้คนเอาใจนะครับ เป็นคนที่ชอบคนเอาใจงั้นผู้นำแบบคนเดียวเนี่ยจะชอบให้คนมาประจบสอพอเรื่อยๆนะครับ ตัวที่4นะครับ สั่งการลูกน้องที่ยอมให้ชี้นำนะครับ เราสังเกตได้นะครับ คนที่เป็นผู้นำแบบทำงานคนเดียวเนี่ยนะครับ จะใช้งานอยู่คนเดียวคนเดียวคนเนี้ยคนเนี้ยทำให้ได้นะครับ คนอื่นมีหืออือเนี่ยไม่ค่อยใช้นะครับ ตัวที่5เน้นวัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เน้นวัตถุประสงค์หลักของโครงการนะครับ เพราะฉะนั้นตัวคนตัวผู้ร่วมเนี่ยไม่ได้เน้นอะไรนะครับ ทีนี้ เราลองเช็คดูแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดตัวเรามีในนี้นะครับ ก็ปรับตัวนะครับ ปรับปรุงตัวเองนะครับ นี้เรามาดูผู้นำนะครับ ผู้นำแบบทำงานเป็นทีมนะครับ ลองมาเช็คตัวเองครับว่าเรามอบบทบาทให้ผู้อื่นร่วมแสดงด้วยหรือเปล่านะครับ ได้มอบอำนาจหน้าที่หรือมอบหมายงานให้คนอื่นนะครับ ร่วมทำ กับเราหรือเปล่านะครับ ให้ความสำคัญกับความแตกต่างระหว่างบุคคลนะครับ มีความหลากหลายในการทำงาน เพราะฉะนั้น คนที่ทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับ จะให้ความสำคัญกับความแตกต่างระหว่างบุคคลของตัวคนเนี่ยนะครับ เพราะคนมีความแตกต่างทั้งด้านพฤติกรรมแล้วก็ความคิดเห็นต่างๆนะครับ ทุกคนมีความหลากหลายในการทำงานนะครับ ต้องให้ความสำคัญแล้วก็เข้าใจนะครับ ตัวที่3แสวงหาคนเก่งมาร่วมทีมหรือเปล่านะครับ จะพยายามแสวงหาคนเก่งคนที่มีความสามารถนะครับ เข้ามาร่วมทีมให้ได้มากที่สุดนะครับ จะแตกต่างจากทำงานเป็นทำงานคนเดียวไหมครับทำงานคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็นผู้นำหรือคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยจะเก่งอยู่คนเดียวนะครับคนอื่นต้องตามหมด ไม่พยายามหาคนเก่งร่วมนะครับ ข้อที่4ก็คือพัฒนาลูกน้องนะครับโดยสนับสนุนให้มีความเจริญก้าวหน้านั้น ผู้นำแบบงานเป็นทีมเนี่ยนะครับจะพยายามพัฒนาทีมงานนะครับแล้วก็พยายามพัฒนาลูกน้องนะครับไปด้วยนะครับมีทั้งจุดเด่นจุดด้อยต้องพัฒนาทั้ง2จุดนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็คือสร้างภารกิจนะครับโดยการวางแผนโครงการแบบให้ทุกคนมีส่วนร่วมนั้นผู้นำแบบการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับจะให้ทุกคนนะครับมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นในการสร้างเป้าหมายนะครับแล้วก็ในการกำหนดแผนนะครับที่จะเดินไปสู่เป้าหมายร่วมกันนะครับ นั้นทั้งสองงานนี้นะครับทั้งผู้นำแบบทำงานคนเดียวกับผู้นำทำงานแบบเป็นทีมนะครับเราเช็คแล้วเราเป็นแบบไหนแต่อย่าลืมนะครับเราสามารถปรับตัวเองนะครับถ้าเกิดเราคิดว่าตอนนี้เรา เด่นทางด้านทำงานคนเดียวนะครับเราก็พยายามปรับนะครับด้วยการมอบหมายงานให้ผู้อื่นดูบ้างนะครับแล้วก็ดูความแตกต่างนะครับต้องเข้าใจบทบาทนะครับเข้าใจความแตกต่างทางพฤติกรรมความคิดต่างๆของคนด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนๆท่านใดชอบนะครับขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ